ต่อไปคอร์ดในคีย์ G ประกอบด้วย G A minor B minor C D E minor คอร์ด G วิธีจับนะครับ นิ้วนาง ช่องที่สามสายที่หนึ่ง นิ้วชี้ ช่องที่สองสายที่ห้า นิ้วกลาง ช่องที่สามสายที่หก ดีดทั้งหมดคอร์ด G ต่อไป A minor นิ้วชี้สายที่สองช่องที่หนึ่ง นิ้วนางสายที่สามช่องที่สอง นิ้วกลางสายที่สี่ช่องที่สอง เวลาดีดดีดห้าสายตั้งแต่สายห้านะครับ ต่อไป B minor นิ้วชี้ อันนี้แบบเต็มนะครับ นิ้วชี้ทาบตั้งแต่สายห้าจนถึงสายหนึ่งนะครับ แล้วก็นิ้วกลางสายที่สองช่องที่สาม นิ้วก้อย สายที่สามช่องที่สี่ นิ้วนาง สายที่สี่ช่องที่สี่ เวลาดีดดีดห้าสาย ถ้าถ้าแบบนี้ยากไปนะครับ ให้เอานิ้วชี้ลงมาจับสายหนึ่ง แล้วอ่าแล้วก็นิ้วชี้นะครับสายหนึ่ง นิ้วกลางสายสองช่องที่สาม นิ้วนาง สายสามช่องที่สี่ เวลาดีดถ้าแบบนี้ดีดแค่สามสายนะครับ B minor แบบเต็ม ต่อไปคอร์ด C ในคีย์ G นะครับ นิ้วชี้สายสองช่องที่หนึ่ง นิ้วกลางสายสี่ช่องที่สอง นิ้วนางสายห้าช่องที่สาม คอร์ด C นะครับ ต่อไปคอร์ด D วิธีจับนิ้วชี้ สายสามช่องที่สอง นิ้วนาง สายสองช่องที่สาม นิ้ว กลางสายหนึ่งช่องที่สอง เวลาดีดดีดสี่สาย นิ้วมันจะซ้อนกันหน่อยหนึ่งนะครับ คอร์ด D ต่อไป E minor นิ้วกลาง สายห้าช่องที่สอง นิ้วนาง สายสี่ช่องที่สองเวลาดีดดีดหมดทุกสาย รวมทั้งหมดในคีย์ G ก็มีดังนี้ G A minor B C D E minor